สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านผู้ติดตามสมบัติ ดั้มซิ่งเนาะครับ ก็ เมื่อนี้ผมพามาชมรถแมคโคร เป็นทีมงานลินลี่การเกษตรครับ ของเจแหลมนะครับ สวัสดีไปยังทีมงาน นะครับของ เจแหลม ทีมงานลิลลี่นะครับ หรือว่าสวัสดี โชเฟอร์แมคโคร นะครับ มือใหม่เนาะครับผู้นี้ บ่ฮู้ว่าซื้อเพิ่น ซื้อว่าจังไหนเนาะครับโชเฟอร์ นะครับ อาจารย์จุกนี่ ล่าไปขึ้นรถเกี่ยวครับ ก็เลยเอาผู้ใหม่มาแทนครับ สวัสดี โชเฟอร์รถดำสู่ผู้สู่คน ว่าเป็นพญบัวพญพันธุ์ หรือว่าโชเฟอร์ออด นะครับ ผู้คนขับเมกา ที่นี่500นะครับ เมื่อนี้เพิ่น ขุดสระถมทีครับ ขยายสระ ถมที ข้างๆใกล้ๆนี่แหละครับปากบ่อเลยครับ ความลึกนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ 3 เมตรเนาะพี่น้อง เป็นก็สิเฮ็ด โครงการเป็นโคกหนองนาละพี่น้อง อยู่กับเจ้า โควิโก้ นะครับมื้อนี้ เป็น SK200 ครับ มาร์คทรี หรือว่ายูตานิ นะครับ สำหรับ เจ้าโกบิโก้นี่ เพิ่นใส่เครื่องมิตซูบิชิ นะครับ เป็นเครื่อง6สูบครับ เป็นเครื่อง 6B31 ครับ6สูบ Direct Injection Turbo เนาะพี่น้อง นี่นะครับ สำหรับปั๊มเพิ่นก็เป็นของไอ้ คาวาซากิ K3 นะครับ112นะครับ สำหรับเจ้า200ตัวนี้นะครับพี่น้อง ใบแท็ก70ครับ ใบแท็กอยากน้อยอยากน้อยพี่น้องนี่ รูเลอร์7โตแค่เลี่ย2โตนะครับ ตัวเดินเป็นไฮดักครับ สำหรับ boom arm เพิ่นก็เป็น boom arm พิเศษครับ เง่าจังน้อยพี่น้อง ปุ่งจี5,000ครับ อัดเต็ม speed ครับ ปากบ่อครับ
สัญญาณออกตัวครับ
เลิกอยู่พี่น้องพี่ เบิ่งเอาครับ ยาวไปพุ่นครับความยาวก็ยาวพอประมาณครับ เจลงไปเฮ็ดหยังละเจนั่นน่ะ นี่แหล้วครับเทกันใกล้ๆครับพี่น้องนี่ ใกล้ๆนี่ครับนี่ โครงการของเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นโคกหนองนา เนาะครับ เป็นงานขุดสระ เนาะครับ ขุดสระถมที เทกันปากบ่อนี่แหละพี่น้องนี่ใกล้ๆครับ อยู่กับเจ้าซีรีส์500เนาะครับ เป็นรถห้างพี่น้อง หรือว่า เขาเอิ่นว่ารถบริษัทเนาะ เป็นซีรีส์500ยางเก้าครับ220แรงครับนี่ ตัวเดียวกันครับซีรีส์500คือกันครับนี่ นี่แหละครับ ความลึกก็สิประมาณ3 เมตร3 เมตร 50ได้บ่
ยกจากพื้นสาเก่า3 เมตร
ฮะ
ยกจากพื้นสาเก่ายกจากพื้นสาเก่าลงไป3 เมตร
ประมาณรวมแล้วประมาณ3 เมตรเนาะ
งาน
ตั้งแต่โจกนี่
งาน3 เมตร
แต่ว่าของเก่ามันก็อยู่ประมาณ 2 เมตรตกเป็น5
2 เมตร
เมตร
เนี่ย
โอ้กว้างอยู่ครับเลิกอยู่ ไล่เบิ่งแล้วก็สิประมาณ5 เมตรเนาะ นี่แหละเจ้าของสาขันเบิ่งอยู่
เดี๋ยวสิโซ่เพิ่นไปเพิ่นเบิ่งของเจ้า
นี่ครับ เนี่ยรถแมคโครกำลังโจกอยู่นี่สาพญาวัน พญาสังวานบ่
ไอ้ยายหวาน
อ้ายยายหวานเนาะ เอา นี่แหละครับ ประมาณ5 เมตรแหละครับความลึก จาก ของเก่า2 เมตรของใหม่3 เมตรครับ เอสเค200ครับ เลิก ครับ ความเลิกก็ ประมาณ5 เมตรเนาะครับ จากของเดิม2 เมตร ของไม้3 เมตรเนาะพี่น้อง ใส่เจ้าซีรีส์500ทีมงานลิลี่การเกษตรครับ บุมอามเป็นบุมอามพิเศษครับสำหรับเจ้าโคบิโก้ ตัวนี้ เอาไปใกล้ผม <laughs> เสริมคู่ไปน้ำเนาะครับ โอ้ หน้าดินอยากแข็งจังน้อยเนาะพี่น้อง ดังกึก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 เลยครับ โอเค อันนี้เมกาครับ210ครับ เมกาซีรีส์500นะครับตัวนี้เป็น JO8C ป่ะครับ น่าจะเป็น JO8C นะครับ210นะครับ โอ้ แจ่มเลยครับสำหรับเจ้า210ตัวนี้ นะครับ หัวหน้าออด นะครับ ผู้เป็นโชเฟอร์นะครับ โอ้มันนี่คือ ควนคือสี เยอะๆจังน้อยเนาะเพิ่นนี่ ยาง825ครับนี่ จำนะครับ นี่แหละครับ เป็นที่ถมมาฟังพี่แหละครับ ของถม นะครับ พี่ยาวไปทางพี่แหละครับติดป่าอ้อยฟังทางพี่เนาะครับ เพิ่นสิถมเบิดเลยครับ เอื้อเอื้อ โอ้ <laughs> ยก ซีรีส์500เป็นรถห่างไทยครับ พี่ละครับ ฟังทั้งพี่แมนเบิดนะครับ นี่ถมเบิดเลยครับนี่ หอดแดนนี่ครับให้หน้าให้นี่ก็ถมครับมองรถ ไถหรือว่ามองผมยืนอยู่ มองรถไถนี่ก็แม่นครับนี่ถม เง่าไปพี่ครับ พูดแล้วครับหอดต้นไม้ติดป่าอ้อยนะครับเง่าลงไปทางคุณแล้วครับฝากกอไผ่ไป นะพี่น้อง งบประมาณก็พอสมควรครับ ตัวนี้เป็น TS 90ครับ ฟอร์ดนะครับ รถประจำทีมงานของลิลลี่นะครับ เอาโอ้ เอาถอย ถอยมาแต่ไกลครับ เป็นเมกาซีรีส์500ครับนี่210แรงครับ สุด สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องเพียงสำนีสะก่อนเนาะพี่น้อง แดดร้อนแห้งครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจัง พอกันไหมนะครับ นี่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดอันใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้อง แห้งดีครับสำหรับฟอร์ดตัวนี้ นะครับ เจ้า TS 90นะครับ รุ่นของไงครับ ตัวแรงในตำนานครับสำหรับเจ้า TS นี่ นิ่มๆครับ ขอบคุณหลายๆเนาะครับพี่น้องผู้ติดตามนะครับ สวัสดีครับ